บนโซเชียลแชร์เตือน 4 เหตุผลที่ควรเลิกดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาล มีทั้งทำให้ลำไส้แย่ลง เพิ่มอัตราภาวะหัวใจหยุดเต้น เสี่ยงไตบกพร่อง ฟันผุ กระดูกพรุน และกระดูกเสื่อมก่อนวัย ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมทสอบถามกับอาจารย์สาขาอาหาร โภชนาการและการกำหนดอาหาร ภาควิชาคหกรรมศาสตร์ คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับ 4 เหตุผลที่ควรเลิกดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
จริงบางส่วนค่ะ แต่ว่าอาจจะต้องรอข้อมูลที่แน่ชัดนะคะ ในอนาคตอีกถึงจะฟันธงได้ค่ะ
น้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
น้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาลเนี่ยจะไม่ได้ใส่น้ำตาลที่มันให้พลังงาน แต่ว่าจะใส่สารให้ความหวานหรือว่า artificial sweetener แทน ซึ่งปัจจุบันที่ใช้กันมีหลากหลายมาก แล้วก็การศึกษาในมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้จะเป็นการศึกษาในระยะสั้น ยังไม่ได้พบผลเสียที่น่ากังวล ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีการนำมาใช้ได้ แต่ยังไงก็ตามค่ะ การศึกษาในระยะยาวเนี่ยอาจจะต้องดูผลอีกที
เหตุผลที่ควรเลิกดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลข้อแรก เขาบอกว่าสารให้ความหวานแทนน้ำตาลจะทำลายแบคทีเรียในลำไส้ ส่งผลให้สุขภาพลำไส้ของเราแย่ลงได้
มีงานวิจัยจริงๆค่ะว่าการกินสารให้ความหวานเหล่านี้เนี่ยจะทำให้แบคทีเรียในลำไส้มีการเปลี่ยนแปลง ซึ่งบางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่บางอย่างอาจจะเปลี่ยนแปลงในทางที่ไม่ดี เช่นพวกซูคราโลสกับแซคคาริน 2 ตัวนี้เนี่ยก็คือมีรายงานว่ามันจะทำให้แบคทีเรียในลำไส้อะค่ะเพิ่มจำนวนตัวไม่ดีมากขึ้น ถ้าใช้ในระยะยาวแล้วก็ในปริมาณมาก แต่บางตัวเนี่ยก็มีผลดี ตัวมันเองก็อาจจะไปเป็นตัวพรีไบโอติกก็คืออาหารของจุลินทรีย์ที่ดี จะเป็นไอโซมอลตูโลส รวมถึงน้ำตาลของหล่อฮังกล้วยด้วย
เขายังบอกว่าทำให้เสี่ยงต่อภาวะการดื้ออินซูลิน เพิ่มความเสี่ยงเป็นเบาหวานจริงเหรอครับ
จริงๆแล้วไม่ใช่ในทางตรงสักทีเดียว เพราะว่าการกินพวกสารให้ความหวานแทนน้ำตาลนะคะหนึ่งเลยก็คือมันไม่ได้ให้พลังงาน แต่ว่ามันก็จะมีงานวิจัยบอกว่ามันจะสามารถไปทำให้อินซูลินหลั่งเพิ่มขึ้นได้ แต่นี้เป็นงานวิจัยส่วนน้อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำในคน แต่ทีเนี้ยค่ะ มันจะทำให้ perception ของคนเปลี่ยนมากกว่า เพราะว่าพอเรารู้ว่าเรากินน้ำอัดลมที่ไม่มีพลังงาน เราก็จะรู้สึกว่าเราสามารถไปกินอย่างอื่นได้มากขึ้น เราก็จะมีการกินน้ำหวานหรือว่ากินอาหารประเภทอื่น ส่งผลทำให้เกิดความอ้วน แล้วก็นำไปสู่ภาวะการดื้ออินซูลินในอนาคตได้
เหตุผลที่ควรเลิกดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลข้อ 2 เพิ่มอัตราภาวะหัวใจหยุดเต้นและเสี่ยงโรคหัวใจเฉียบพลัน เพิ่มอัตราเสี่ยงโรคหลอดเลือดสมองจริงเหรอครับ
มีงานวิจัยที่บอกถึงความเชื่อมโยงที่กินสารให้ความหวานแทนน้ำตาลแล้วเกิดโรคพวกนี้ แต่ว่าหลักฐานหรือว่ากลไกต่างๆเนี่ยยังไม่มีการบอกเลยว่ามันจริงหรือไม่จริง ดังนั้นเนี่ยคิดว่ามันอาจจะเป็นทางอ้อมทำให้เราอยากกินมากขึ้น อยากกินของหวานมากขึ้น พอเราอยากกินของหวานหรือว่าอาหารมากขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้เกิดภาวะอ้วน ซึ่งความอ้วนนี่แหละค่ะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้
เหตุผลที่ควรเลิกดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลข้อ 3 มีฟอสฟอรัสสูง ส่งผลโดยตรงกับการทำงานของไต เสี่ยงไตบกพร่อง เป็นโรคเรื้อรังและรุนแรง
จริงๆแล้วอันนี้ไม่ได้จำกัดแค่เฉพาะน้ำอัดลมที่ไม่มีน้ำตาล เพราะว่าน้ำอัดลมทั้งมีน้ำตาลและไม่มีน้ำตาลเนี่ยถูกผลิตด้วยกรดฟอสฟอริก ซึ่งกรดตัวนี้เนี่ยจะทำให้เกิดฟอสเฟต ฟอสเฟตเป็นส่วนประกอบเยอะ ดังนั้นน่ะสำหรับคนที่ต้องการจะดูแลเรื่องไตมากๆ ก็ไม่แนะนำให้ดื่มน้ำอัดลมทั้งมีน้ำตาลและไม่มีน้ำตาลเลย ถ้าในแง่ของคนสุขภาพดีและมีการทำงานของไตปกติ อันนี้ก็ไม่ต้องคำนึงถึงสำหรับคนที่มีปัญหาหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับไต แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพไตให้มากที่สุดนะคะ อาจจะแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงการดื่มน้ำอัดลมค่ะ
เหตุผลที่ควรเลิกดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลข้อ 4 น้ำอัดลมมีกรดฟอสฟอริกสูง จะไปทำลายแคลเซียมในร่างกาย เพิ่มความเสี่ยงต่อโรคกระดูกพรุน ฟันผุ และกระดูกเสื่อมสภาพเร็วก่อนวัย
จริงค่ะ คือน้ำอัดลมอะค่ะ มันจะไปเพิ่มการขับแคลเซียมออกจากร่างกาย ทำให้ปัสสาวะออกมากขึ้น โดยเฉพาะในน้ำอัดลมเนี่ยจะมีคาเฟอีน จะไปกระตุ้นให้เกิดการปวดปัสสาวะบ่อย แร่ธาตุต่างๆ โดยเฉพาะแคลเซียมเนี่ยก็จะออกไปพร้อมน้ำปัสสาวะ ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นสาเหตุให้มีภาวะกระดูกพรุนได้
แล้วจริงๆแบบไม่มีน้ำตาลคือวิธีช่วยลดเลิกน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลไหมครับ
อาจจะไม่ได้ดีเสมอไป หลักๆก็คือทำให้เรายังติดรสหวาน ซึ่งการติดรสหวานคือมันจะทำให้เราอยากหาอาหารหวานจริงๆมากิน อีกอันนึงก็คือมีผลต่อจุลินทรีย์ในลำไส้ในระยะยาว แล้วก็อีกอันนึงก็คือการใช้สารให้ความหวานในบางประเภท ยังไม่ได้มีการรับรองว่าในระยะยาวเนี่ยจะส่งผลเสียจริงไหม ถ้าให้ดีที่สุดในเมื่อเราติดอาหารหวานนะคะ เราอาจจะต้องควบคู่กับการปรับพฤติกรรมลดปริมาณน้ำตาลที่กินลง
และควรดูแลจัดการอาหารอย่างหลากหลายในภาพรวม
อาจจะต้องมีสตินิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่เราไม่ได้รับแคลอรี่จากตรงนี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะไปเพิ่มพลังงานหรือว่าแคลอรี่จากอาหารอย่างอื่นได้อีกนะคะ ถ้าอยากจะลดน้ำหนักจริงๆเนี่ยแนะนำให้คุมพลังงานทั้งมื้ออาหารตัดอาหารที่มีผลเสียแล้วก็เป็นพลังงานสูงออก
อาจารย์มีคำแนะนำแนวทางการดื่มน้ำอัดลม
ถ้าในคนปกติทานได้แต่ว่าอาจจะต้องมี limit ไม่ใช่ทานทุกวันที่หนึ่งให้ระวังเรื่องน้ำตาล แล้วก็ถ้าจะให้ดีที่สุดแนะนำว่าให้กินเป็นน้ำเปล่าจะดีที่สุดค่ะ
แต่สรุปแล้ว 4 เหตุผลที่ควรเลิกดื่มน้ำอัดลมไม่มีน้ำตาลนี่เป็นยังไงครับ
ก็บทความนี้ค่ะจริงในบางส่วนนะคะ แต่ว่าบางส่วนเนี้ยอาจจะต้องรอหลักฐานนะคะที่แน่ชัดมากกว่านี้ ถามว่ากินได้ไหมเรารวมเป็นอาหารกินได้ไม่ใช่ยาพิษ แต่ให้ควบคุมปริมาณแล้วก็ลดปริมาณ ไม่แนะนำให้กินทุกวันก็พยายามลดปริมาณแล้วก็ร่วมกับการปรับพฤติกรรม
ดื่มอย่างเข้าใจข้อเท็จจริง จัดการประโยชน์และความเสี่ยงอย่างลงตัวนะครับ ส่งเรื่องน่าสงสัยแจ้งเตือนภัยข้อมูลเท็จ เพียงแอดไลน์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์ไว้นะครับ เข้าไปที่เพิ่มเพื่อนและค้นหา @sureandshare ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์